สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปางจะพาทุกคนไปดูโรงแรมที่แรกของจังหวัดชุมพรนะคะ ซึ่งก่อตั้งมาแบบหลายหลายปีมากๆ เดี๋ยวปางจะขึ้นมาให้ดูตรงนี้นะคะ ว่ากี่ปีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวปางจะพาทุกคนไปชมด้านในกันค่ะว่าโรงแรมที่แรกของชุมพรนะคะ จะเป็นแบบไหนไปกันเลย คือปางเองก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขายังเปิดให้ เราใช้บริการอยู่หรือเปล่าลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าปางเนี่ยมาอยู่ชุมพรประมาณ 2 ปีใช่ไหมคะ แล้วปางก็คือสงสัยมาตลอดเลยค่ะว่าตอนนี้เขายังเปิดให้บริการอยู่ไหม เพราะว่า บางวันนะเห็นจะเป็นคุณป้าที่ทำแบบข้าวแกงขายตรงข้างชั้นล่างอ่ะมันเป็นอาคารไม้2ชั้นและชั้นล่างอ่ะเหมือนบางวันเขาจะขายเป็นข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้ปางจะพาทุกคนไปกับปางค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปางถึงแถวที่โรงแรมเขาตั้งอยู่แล้วนะคะ จะอยู่ที่ตรงแยก อันนี้เขาแยกอะไรอะน่าจะเป็นแยก ตลาดเทศบาลหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่อยู่กับตรงข้ามคาเฟ่เดอะกลาสนะคะ นี่โรงแรมเขาก็จะเป็นตึกไม้ตรงนั้นเลย อยู่ข้างร้านติ่มซำ อะไรสักอย่างเดี๋ยวมันจะเดินเข้าไปถามนะคะว่า เขายังเปิดให้บริการอยู่ไหม ข้ามถนนค่อนข้างยาก เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ยังเปิดให้บริการไหมคะ คืนละเท่าไหร่คะ
180 200
180 200แล้วมีห้องว่างไหมคะวันนี้ อะไรนะคะ
มี
หนู ได้ค่ะ อันนี้จ่ายเงินสดหรือว่าโอนได้คะ เงินสดเหรอคะ อ๋อ นี่นะคะ เขายังเปิดให้บริการอยู่นะ นี่ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้
เพราะว่าบางห้องก็ธรรมดา
ค่ะ อ๋อ
ลูกระเบิด
หลุมระเบิดเหรอคะ
ลงสองลูกอะลูกที่โรงเรียนจีน
ลงที่โรงแรมนี้เหรอคะ
กะหลังบ้าน เนี่ยมันเป็นลักษณะบ้าน
อ๋อเหมือนบ้านสมัยก่อน
เหมือนบ้านแล้ว
อ๋อแล้วก็ห้องน้ำรวม
เพราะว่านี่พี่ก็เพิ่งทำใหม่
อ๋อ
สมัยก่อนมันเป็นปูนธรรมดา
ค่ะ
ตอนนี้มันเป็นเหมือนบ้าน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ใช้น้ำฝนกับน้ำบ่อ
แล้วตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ใช่ไหมคะ
น้ำฝนก็ยังใช้อยู่
อ๋อ
เนี่ยถ้าว่าไม่ได้ถังนี้นะตอนที่ว่าน้ำท่วมนะผมตายเลย
อืม
โรงพยาบาลยังไม่มีน้ำ
โรงแรมจะอยู่ใจกลางเมืองชุมพรเลยนะคะนี่ เป็นไงล่ะ